สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นั่นเองนะครับผมไม่ได้เล่นมาเป็นปีแล้วนะ แต่ก่อนเรา stream กันบ่อยนะครับ Free Fire เนาะ เอาล่ะโอเคครับ ที่พี่อาร์มเล่น EP นี้เนี่ยก็ใจก็อยากจะมาเปิดกาชาเปิดกล่องนะอยากได้โรนัลโด้คริสเตียโนโรนัลโด้นะครับ คอบอลมันต้องมีของมันต้องมีพี่อาร์มก็จะพลาดไม่ได้ใช่ไหมเราก็ชอบดูบอลใช่ไหมครับ มันต้องจัดแล้วครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด้นั่นเองแล้วผมก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันในเกมจริงนะครับผมพี่อาร์มก็มีประชาสัมพันธ์นะครับ ก็เป็นน้องตินนะครับ น้องตินเป็นสมาชิกสาย carry นะครับเป็นสมาชิกสาย carry ก็ฝากประชาสัมพันธ์ช่อง Discord มานะครับ ชื่อเกมเมเรียนนะครับผมเดี๋ยวพี่อาร์มจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมก็ Discord เกมเมเรียนนี่ก็พี่อาร์มก็ไปสิงอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะได้เจอพี่อาร์มในนั้นนะครับ ก็ฝากช่อง Discord เกมเมเรียนของน้องตินนะครับ ไว้ในอ้อมอกจอด้วยถ้าเกิดสนใจจะ ไปสิงอยู่แบบที่พี่อาร์มสิงเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ตรงคอมเมนต์ไว้เลยนะครับพี่อาร์ม ได้ทำการตรึงคอมเมนต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผม เจอกันเป็นประจำทุกครั้งก็ขอทุกครั้งครับถ้าน้องดูคลิปนี้แล้วชอบใจดูแล้วสนุกนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปเจอกันในเกมจริงครับผมแต่ก่อนเจอกันในเกมจริงนั้น ไปดู intro กันก่อนครับ intro มา ครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมจริงแล้วนะครับพี่อาร์มไม่ได้เล่นมาเป็นปี rank นี่อยู่ rank ไหนเนี่ยไหนดิบอลหนึ่ง โอ้โห โอ้ยโอเคขอบคุณมากอยู่บรอนหนึ่งครับผม เหมือนกลับมาเล่นแบบเล่นใหม่เลยอะแต่ว่า skill อะไรต่างๆโปรไฟล์อะไรต่างๆก็ไม่ได้หายไปนะครับ โอเค ว่ากันไปครับ บอลหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยไปไต่ rank ใหม่แล้วกันนะไม่เป็นไรครับเราไม่ได้เล่นมาเป็นปีจะ re rank อะไรก็แล้วแต่ครับผม เอาล่ะทีนี้นะครับ character เดี๋ยวไปซื้อของกันดีกว่า store มานี่ครับผมคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเอง โอ้เท่อะ โอ้มี warp ด้วยเหรอโอ้โหเจ๋ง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  มาไหนดูดิต้องซื้อกล่องไหนกล่องโคโน่ใช่ไหม จัดไปครับ กล่องนี้สินะ Deluxe Bundle นะครับเป็นโคโน่ Box นั่นเองนะครับ โอกาสได้โรนัลโดนี่มีเท่าไหร่เนี่ยบอกไหมเอ่ย โอเคไม่บอกแล้วมันได้ของอะไรบ้างโอ้นี่ไงได้โคโน่ The Bond is the Bounty Hunter from another universe นะครับนักล่าค่าหัวจากต่างมิตินั่นเอง จากต่างจักรวาลกันเลยทีเดียวมีอะไรกันอีกครับมีอะไรอีกบ้างก็มีของนู่นของนี่ชุดแต่งโอเค เยี่ยมไปเลย ลองเซิร์ฟนะเซิร์ฟ สักเท่าไหร่ดี ซื้อ max ได้10อันเท่านั้นใช่ไหม ขอลองสัก3กล่องกัน มาเปิดเลยฮู้ฮู้เราได้อะไรมาครับ อย่าบอกนะว่า3กล่องได้เลยอ่ะไม่มั้งไม่มั้ง <laughs> ได้โรนัลโด้ได้โรนัลโด้แล้วโอ้ <laughs> โอ้กล่องเดียวได้เลยโอ้ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณกาเลน่า โอ้แล้วเป็นเพชรฟรีที่เก็บมาจากตอนเล่นแบบพวกลงแรงเล่นนู่นเล่นนี่ด้วยนะ ยังไม่ได้เติมสักบาทเลยครับ อ๋อเติมไปแล้วสิพี่มีแอบเติมไปก่อนที่จะมาเปิดนี่แอบไปเปิดได้โจเซฟมานะครับเติมเพชรแล้วได้โจเซฟ โอ้ ได้โรนัลโด้แล้ว ทำไมมันถึงได้เร็วขนาดนี้ครับตอนแรกว่าจะสุ่มแบบ ต้องสุ่มเยอะคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ ได้เลยเหรอ นอกจากนั้นแล้วเรายังต้องหาชุดโรนัลโด้ด้วยนะ เนี่ยต้องมีชุดแบบนี้ด้วยนะครับ อยากได้เหมือนกันเราสามารถที่จะสุ่มได้เหมือนกันใช่ไหมมันได้ไปแล้วอะเนาะสัก3อันแล้วกันนะ เปิดเลย บึ๊บบึ๊บบึ๊บเข้าไปไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ นี่อะไรครับอันนี้คือกล่อง K-Box เราจะได้ตัวละคร K นี่มาเหรอโอ้เขาบอกว่าเป็น Expert ด้านจิวจิตสุเลยครับผมมันจิวจิตสุอะไรมันมีเสกสมุดเวทด้วยเนี่ย แกเป็น Doctor Strange เหรอฮะ เดี๋ยวลองเปิดสัก3อันแล้วกัน ถ้าได้อีกนี้ก็จะลูก GM เกินไปนะครับ เปิดมา ไม่ได้ครับผมอันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละ ไม่ง่ายไม่ง่ายอย่างที่คิดโอเคงั้นลองอีก3กล่องครับผมดูนี่จะได้อะไร โบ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 ไม่ได้อะไรเลยอู้ได้ชิ้นส่วนความทรงจำแองดูมาด้วย พี่อาร์มนี่ main แองดูนะ ขอเปิดอีก3อันนะ ถ้าไม่ได้ไปละ โอ้ได้คนนี้มาครับ A124 ครับ A124 เป็นหุ่น robot จากเทคโนโลยีในโลกอนาคตนั่นเอง ขอบคุณมาก ชีคือใครเราก็ไม่รู้ มาดูเรื่องของอาวุธกันบ้างดีกว่า มีอะไรที่มันแบบเท่ๆบ้างไหมเราชอบเล่น MP40 ใช่ไหมมี skin MP40 เปล่า อู้นี่ไงคานิวานขนาดนะครับ damage 1 Accuracy 2 Reload Speed -1 ไม่จ้าบเท่าไหร่เลย อยากได้ damage แรงๆอ่ะนี่ไง โอ้นี่เลยครับ Mech Girl MP40 มาครับ damage 2 range 1แล้วก็ reload speed -1ไหนขอตำหน่อยสิ เอามาสัก3กล่องครับ นี่เพชรฟรียังไม่ได้เติมเลยเนี่ยนี่ใช้เพชรฟรีเพชรเก็บทั้งนั้นนะเนี่ย open ออกมา โอ้ได้แบบ24ชั่วโมงอู้ได้3วันก็มีฮะนี่ได้3วันก็มีครับผมขอบคุณมากแต่ใช้แบบ24ชั่วโมงก่อนแล้วกันโอเค เอาละครับเดี๋ยวพี่อาร์มหุบหน้าพี่อาร์มลงไปแล้วเดี๋ยวเราลองไปเล่นสักแมตช์ดูแล้วกันนะครับเอาเป็น Clash Squad แล้วกัน โซโล่โอเค โอ้ไม่ได้เล่นนานคิดถึงเหมือนกันนะ โอเค มาถึงอะไรเนี่ย มาใช้นี่ก่อน M500 นะครับลืมไปหมดแล้วว่าเล่นยังไง โอเคตามเพื่อนไปครับ เพื่อนใจเย็นเพื่อนจะไปไหนกันครับ ครับมีซุ่มเรามีซุ่มเรามีซุ่มนิดนึงโอ้คนนั้นไปหลบอยู่หลังต้นไม้แล้ว เฮ้ยเพื่อนเราโดนยิงมันยิงมาจากตรงไหนครับ อยู่ตรงไหนวะ ฮะเจอละ โอเค45เจ็บไปเจ็บไปหนึ่งนัด45อีกทีหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเดี๋ยว reload กระสุนก่อนโอ้โห โอ้โหน็อกดาวเดี๋ยวก่อนโอ้เพื่อนฮิวให้หน่อยใจเย็น โอ้แต่ของฝั่งเขาก็น็อกไปคนหนึ่งแล้วนะ โอ้ประเดิมแมตช์แรกก็ชนะไปเลย เยี่ยมมากเพื่อนสุดยอดมากเราไม่สุดยอดหรอก โอเคทีนี้มีปืนอะไรให้เล่นบ้างครับทอมสัน M4A1 Vector FAMAS Desert Eagle ก็มา เอาอะไรดี M4 แล้วกัน เรามีตังพอซื้อไหมพอโอเคใช้ M4 ไป กงเกาะอะไรไม่มีให้บ้างเหรอ นี่ไงเกาะ3อู้ไม่มีตังเอาหัวมาก่อนกันหัวแตก โอเคครับไปครับนี่เราตามนารูโตะชานุคนนี้ไปนี่รับรองไม่ผิดหวังเมื่อกี้เขาโชว์สเต็ปฆ่าไปหลายคนอยู่เหมือนกัน ทำไมเขาอยู่นิ่งเฉยๆครับสงสัยตะลึงในความหล่อของคริสเตียโนโรนัลโดเดี๋ยวมีเพื่อนโดนอยู่ตรงนู้นไปช่วยก่อนอย่าเพิ่งตะลึงกัน มาครับอยู่ไหนครับตรงนู้นครับตรงนู้นครับนี่เรายิงจากตรงนี้ได้ อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เราอ้อมไปดีกว่าอ้อมไปดีกว่า เราอ้อมไปครับ อยู่ไหนแล้วครับ เพื่อนเก็บหมดแล้วเหรอ โอ้ อยู่ไหนวะ นี่ไงอยู่นี่เพียบเลย ดาวไปหนึ่ง ใครดาวหนึ่งเพื่อนซ้ำให้หน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะ เราอยู่ข้างบนครับมันอยู่ในบ้าน ดาวไปอีกสองเรียบร้อยจบไปอ่ะได้ตังค์ซื้อก่อนแล้วจัดก่อไป หมวกมาด้วยโอเคมีอะไรอีกไหมไม่มีละตังค์หมด ตังค์น้อยเหลือเกิน2-0แล้วตอนนี้เรานำ เรียกได้ว่านำห่างพอสมควร ตานี้เราก็อยากจะ นำห่างเป็น3-0จะได้ไหมครับตามเพื่อนไปครับตอนนี้เพื่อนเรากระโดดไปแล้ว เราต้องคอยระวังหลังให้เพื่อนเพื่อนเจอแล้วเพื่อนเจอแล้ว อยู่ตรงนู้นครับดาวอยู่ตรงนู้น ซ้ำให้มันจบอุ้ยเดี๋ยวก่อนดิ พี่มาจากไหนครับผมโอ้โหอยู่ข้างบนนู้นล่อเราหัวแตกเลยทีเดียว พี่เขาโหดมาก ไม่น่าจะมีใครมาช่วยเราไม่ทันระวังอยู่ข้างบนครับเห็นอยู่ตัวหนึ่ง โอ้ สู้ๆนะเพื่อนเราตายแล้ว นี่เพื่อนเราคนนี้กำลังอยู่เลยครับจัดการไปหนึ่งคนสวยเก็บอีกหนึ่งสวยนี่จะเป็น1-1แล้วหรือเปล่า2-1ครับ2-1ล้อมหน้าล้อมหลังไว้มันอยู่ข้างบนเราจะบอกเพื่อนเรายังไงว่ามันอยู่ข้างบน เจอนั่นแหละครับผมโอ้โหลูกซองยัดหน้าจังหวะนี้ เยี่ยมไปเลย เอกลักษณ์นะครับผมนี่เรียกได้ว่าเป็น MVP ของตาที่แล้วเลยทีเดียว ไหนดูซิ M4 MP40 มีให้ใช้ไหมเนี่ย ไม่มีเลยครับไม่มี MP40 เราก็เล่นลูกซองมั่งดีกว่า ใส่เกราะไปเต็มๆเหมือนเดิม ไม่ได้เล่นลูกซองมานานแล้วครับไม่ได้จับเลยครับ ได้เวลาเราลองเล่นดูบ้างละ ตามเอกลักษณ์ไปครับเอกลักษณ์นี่สุดยอดเขาคือผู้นำ He is a leader ไปเลยเพื่อน โอ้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 ทางซ้ายทางซ้าย เดี๋ยว ขอพันยาแป๊บ เขามาเพียบเลยครับ ไปครับเราอ้อมครับเราอ้อมไป นั่นไงหนึ่งคน โอ้โหกูยิงไม่ได้โดนเลย เดี๋ยวหนีด่วน โอ้ใจเย็นมันอยู่โน่นมันอยู่โน่นมันอยู่โน่น เข้าบ้านมาแล้วครับนารูโตะนารูโตะนารูโตะตามเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปช่วย เอา มาจากใส เอาข้างหลังยืนอยู่ไกลๆตรงนู้นโอ้เอกลักษณ์เก็บไปคนหนึ่งแล้วเรานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนได้เลย เป็นภาระชัดๆแบกแล้วหน่อยนะเพื่อนเอา นารูโตะโดนไปครับผม เอกลักษณ์ทำไงครับเอกลักษณ์ดวลกันอยู่1-1ครับตอนนี้ เอกลักษณ์นี่เรียกได้ว่าของเต็มเลือดฟูเกาะนี่เรียกได้ว่ามาอย่างหนาตาช้างครับ ในขณะที่ CatZGamer นารูโตะและก็มิกกี้ก็เรียบร้อยไป3ศพ มาดูกันว่าเขาจะชิงจังหวะกันยังไงครับวงบีบแล้วครับผมเอกลักษณ์บอกไม่กลัวนั่นๆๆซุ่มกันอยู่ซุ่มกันอยู่เห็นปลายปืนเห็นปลายปืน ดูว่าใครจะออกมาก่อน โบะนั่นแหละครับผมเอกลักษณ์จัดไปเอกลักษณ์จัดให้ โอ้สุดยอดชนะพวกนายเลยเอกลักษณ์ เฮ้ยผมก็ประมาณนี้เนาะเกม Free Fire ก็เดี๋ยวพี่อาร์มก็คงจะกลับมาเล่นอีกนะครับคงจะเป็น stream แหละนะครับเกมนี้เน้น stream ดีกว่าเฮ้ยผมและนี่ก็คือเกม Free Fire ครับแล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม